กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก FC ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้นะคะแอดจะพาทุกคนทำสูตรหวยนะคะรัฐบาลไทยนะคะเป็นสูตรเด่นบนนะคะ สูตรนี้เรียกว่าสูตรเดินดีวันนี้แอดจะ พาทุกคนทำ2สูตรนะคะ นั่นก็คือสูตรต่อเนื่องด้วยนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะคำนวณนั้นเราดูคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้น ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ ยังไง ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่ของแอดนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะ รับรองว่าไม่พลาดสูตรดีๆจากแอดแน่นอนค่ะ ใครที่กดติดตามแล้วแอดก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเลยนะคะ สูตรแรกที่เราจะนำมาแจกทุกคนนั่นก็คือสูตรเดินดีนะคะ เราจะใช้ 10 บนบวก 8 คงที่ได้ตัวไหนบวกเพิ่มทีละ 1 แต้มให้ได้ 4 ตัวนะจะได้ 4 ตำแหน่งนะคะ งวดที่ผ่านมาวันที่ 30 ธันวาคม 65 ผลออกที่ 196 นะคะบน เราคำนวณได้ 7890 เพราะฉะนั้นก็เข้าที่เลข 9 1 ตำแหน่งในหลัก 10 บนนะคะ อันนี้เขียนว่ารอผลไว้เนาะ ก็ออกแล้วนะคะ เข้าที่เลข 9 นะคะ เข้าที่หลัก 10 บนนะคะนี่ งวดถัดมานะคะ เราก็ จะคำนวณเลยนะคะคำนวณต่อเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องย้อนขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะดูแค่สถิติเท่านั้นนะคะ วันที่ 17 มกราคม 666 แล้วเนาะ10 บนที่เราจะใช้นะคะ 10 บนก็คือเลข 9 นะ เอา 9 ตั้ง 9 บวก 8 คงที่ได้เลขชุดเดิมนะคะ ได้ที่ 17 เอา 7 ตั้ง 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 0 เราจะได้สูตรเดินดีเด่นบนนี่ก็คือจะได้ 7 8 9 0 นะคะ 4 ตัว อาจจะมา 1-2 ตัวนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไหม อันนี้เป็นงวดต้นปีนะคะ ตั้งแต่ที่ผ่านมาก็เห็นเข้า 2 ตัวบ่อยนะคะ ก็มาเว้น 2 งวดนี้นะคะ ไม่แน่อาจจะเข้า 2 ตัวอีกหรือยังไงนะคะ ก็สวยนะคะ ถ้า 97 ก็สวยอยู่นะคะ แต่แอดคิดว่าน่าจะมา 1 ตัวหรือจะมาเป็นหลักร้อยหรือว่าหลัก 10 หรือว่าจะเป็นหลักร้อยหรือหลักหน่วยอย่างนี้ค่ะ อาจจะไม่มาด้วยกันในตำแหน่งของ 2 ตัวบนก็ได้นะคะ ก็ต้องพิจารณาตัวเลขดูว่าชอบตัวไหนลองจับ หากับตัวที่เรามีในใจอยู่แล้วได้นะคะ เนี่ย ที่ผ่านมาก็เข้านะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวา16 เมษายนนะคะ ก็หลุดไปแค่ 1 งวดเท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็เข้ามา 1 ตัว 2 ตัวนะคะ งวดนี้เราก็เขียนว่ารอผลอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าให้แอดดูแอดคิดว่าน่าจะมา 1-2 ตัว อาจจะเป็นหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะแอดชอบนะคะ หลักศูถ้า0เนี่ยแอดชอบในหลักร้อยนะคะ หรือหลักสิบถ้า9แอดชอบที่หลักสิบนะคะ7เนี่ยก็ชอบในหลักสิบแต่ว่า8แอดไม่เท่าไหร่นะคะ8เนี่ยน่าจะไปที่หลักหน่วยนะไม่ชอบมาที่หลักสิบนะในตัวส่วนตัวแอดถ้ามา2ตัวแอดชอบตรงคู่09แล้วก็07นะคะแอดขอทำเป็นคู่โต๊ดให้ด้วยนะคะเผื่อมานะคะชอบที่09อันนี้เอาส่วนตัวแอดนะ 09x แล้วก็ 07x แล้วก็ 0x 8นะคะแอดคิดว่า8มันน่าจะมาในหลักหน่วยนะถ้าประมาณนี้ถ้า0มาหลักร้อย9แล้วก็7 8ประมาณนี้นะคะแล้วแต่ทุกคนจะจับพิจารณาดูนะส่วนตัวแอดชอบประมาณนี้นะคะก็รอติดตามผลนะคะว่าวันที่17มกราคมนี้จะออกอะไรนะคะสูตรจะเดินต่อไหมหรือว่า จะยังไงก็ต้องดูอีกทีนะคะไปต่อสูตรที่2กันเลยนะคะทุกคนสูตรที่2นั่นก็คือสูตรต่อเนื่องสูตรนี้แอดโปรดมากเลยนะคะสูตรนี้เข้าที3ตัว2ตัวไม่หลุด2ตัวนะคะส่วนมากก็เข้าบ่อยเลยก็คือเข้า2ตำแหน่งนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหรือหลักสิบเข้ามาคู่กันนะคะเป็นคู่โต๊ดบนนะคะ มา 1-2 ตัวใช้ร้อยบนบวก10ล่างนะคะได้ตัวไหนบวกเพิ่ม2แต้มบวกเพิ่ม2แต้มแล้วก็บวก1บวก4จะได้ทั้งหมด5ตัวนะคะ เด่นบนนะคะแล้วอันนี้ก็คือเด่นบนจับเป็นคู่โต๊ดได้นะคะสำหรับสูตรนี้ตั้งแต่16เมษายนเหมือนกันนะคะ งวดแรกเลยนะคะอันนี้ก็เข้า79126ยังไม่ระบาย79126นะคะนี่ก็มา91เห็นไหมเข้า3ตัวเลยนะคะ110แล้วก็หน่วยบนนะคะเนี่ยก็เข้ามา2ตัวเหมือนกัน64แต่เข้าในหลักร้อยกับหลัก10เนาะอันนี้01หลักร้อยหลัก10เลข9เข้าที่หลัก10หลักเลข0เข้าที่หลัก10 7กับ1เข้า2ตัว2ตัวบนเลยนะคะหลัก10หลักหน่วยเนาะอันนี้เข้า3ตัวเลยคือ0 4 5เข้า3ตัวออก4 0 5เห็นไหมเข้า3ตัวงวดนี้ก็มา9กับ4ก็เข้า2ตัวบน5กับ8เนี่ยก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก10 3ก็มาหลักร้อยแล้วก็หลัก10 30ก็มาที่2ตัวบนเนาะ อันไหนอีกต่อลงมาอีกก็มา69ก็3ตัวเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็มา160 3ตัวอันนี้มา1กับ6หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย อันนี้ก็8กับ7ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก10เห็นไหมคะทุกคนมันเข้า2ตัวมาตลอดนะ ถ้าฟุกหน่อยก็เข้า3ตัวอันนี้8กับ5ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเนาะ อันนี้ก็9 0ออกที่0 9 3ก็มาที่0กับ3มันก็เข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาผลออกที่196นะคะบนใช่ไหม196ล่างออก58แต่เราจับจ้องที่บนเนาะ196ก็ 196 ก็เข้าที่ 1 และ 6 ใช่ไหมคะ เข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย นี่ หลักร้อยคือเลข 1 ใช่ไหมคะ เลข 6 เข้าที่หลักหน่วย เห็นไหมมันเข้าเป็นคู่โต๊ดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แอดจะเขียนให้ทุกคนอีกรอบนะคะ เป็นสูตรที่น่าจับตามองมากเลยงวดนี้แอดก็นำสูตรนี้แหละเพื่อไปประกอบการพิจารณาในบนสูตรบนของแอดนะ อ่ะนี่ที่เราจับคู่ไว้นะในงวดที่ผ่านมาก็มีคู่ไหนบ้างที่เป็นคู่โต๊ดบนนะ มันออกคู่ไหนล่ะ 196 นี่ออกที่ x 16ก็คือคู่โต๊ดนี้เนาะเป็นคู่โต๊ดนะคะไม่ใช่ตรงก็ถ้าตรงก็ถ้าสมมติว่าเราชอบ x 16เราก็สามารถไปจับเป็นตรงได้เนาะ อ่ะอันนี้ก็ออกในคู่โต๊ด x 16นี้นะคะ ก็แค่จับ 9 มาใส่ตัว x ก็คือจะได้ 3 ตัวนะคะ ถ้าใคร เชี่ยวชาญในการจับคู่โต๊ดนะคะ อ่ะ อันนี้ขอลบออกก่อนนะคะ คือกระดาษใบนี้เยินเลยนะคะ เพราะว่าทำเป็นคู่โต๊ดให้ทุกคนดูบ่อย แล้วก็เข้ามาตลอดเลยนะคะสำหรับสูตรนี้อ่ะ ลบออก อ่ะ งวดที่จะถึงนี้คืองวดวันที่ 17 มกราคม 66 แล้วนะคะอ่ะเราใช้ร้อยบนร้อยบนคือเลข 1 บวกกับ 10 ล่าง 10 ล่างคือเลข 5 เนาะ1บวก5ได้ 6 6บวก2 2 ครั้ง 6 7 8 นะคะ 2 แล้วก็8บวก2ได้ 0 ทีนี้ก็เอา 0 บวกกับ 1 แล้วก็บวก 4 0บวก1ได้ 1 1บวก4ได้ 5 นี่ก็คือชุดคู่โต๊ดบนที่เราจะนำ ไปจับคู่ใน 3 ตัวบนที่ ในผลงวดวันที่ 17 ที่จะออกนี้นะคะ ถ้ามา 1 ตัวก็ ถือว่าไม่ใช่คู่โต๊ดนะคะ ถ้ามา 2 ตัวก็เป็นคู่โต๊ดบน เพราะฉะนั้นแอดขอจับเป็นคู่โต๊ดบนเลยนะคะ เพราะว่าเข้า 2 ตัวมาบ่อยมากนะคะ ขอจับเลยนะคะ ก็จะจับเป็น 6 8 x นะคะ 6 0 x 6 1 x แล้วก็ 6 5 x 8 0 x 8 1 x 8 5 x 0 1 x 0 5 x แล้วก็ 15 x นะคะ อันนี้ก็คือคู่โต๊ดนะคะ ถ้าใครชอบในคู่ไหนนะคะ สามารถเอาไปเป็นตรงได้อ่ะถ้าสมมตินะในขอดูก่อนนะคะว่าแอดชอบคู่ไหนนะคะ เป็นพิเศษ แอดชอบคู่นี้นะ คู่นี้ก็ชอบสวย คู่นี้ชอบนะคะ อ่ะมันสวยหมดเลย <laughs> ที่มองตรงนี้แอดแบบแอดชอบหลายคู่มากเลยนะคะทุกคน มันไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเดียวกันเดี๋ยว ขอวงไว้ก่อนนะคะ ในส่วนตัวนะคะ ถ้าเป็น 8 อย่างเงี้ยที่แอดบอกไปในคลิปก่อนก็คือชอบ 8 ในหลักหน่วยเนาะ เนี่ย มันก็สวยนี่เห็นไหม 8 มันก็มาใน มันมี 8 นี้ก่อนนะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ ถ้าสมมติชอบสุดๆเลยขอเป็น คู่นี้แล้วกัน 60x นะ 60x ขอจับ 60x 6x 0แล้วต่อไปก็เป็น 06x แล้วก็ 60 ต่อไปก็ 0x 6นะ แล้วอะไรอีก แล้วก็ x 0 6 x 6 0 ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ ตรงๆนะคะ นี่ ได้คู่ตรงๆมาแบบนี้นะ อันนี้คือตรง ถ้าอันนี้แอดชอบตัวนี้เนาะ ตัวไหนอีก คู่นี้ คู่นี้ก็ชอบ คู่นี้ก็ชอบ ดีไม่ดีมันมา3ตัวบนเลยนะคะ อ่ะ ขอจับคู่3ตัวหน่อยนะคะ ในชุดนี้นะคะ เป็นรู้สึกถูกชะตานะคะ ไม่งั้นคงไม่ได้วงเยอะขนาดนี้ ขอจับเป็น3ตัวให้ทุกคนดูนะคะ เอาขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกัน มันเยอะมากนะ ก็เป็น ถ้าเป็นคู่ตัวนี้เนาะ 6 8 0 6 8 1 6 8 5 6 8 6 8 5 6 0 1 6 0 5 6 1 5 ต่อไป 8 0 1 8 0 5 8 1 5 แล้วก็ 0 1 5 ทั้งหมดก็จะได้ทั้งหมด 10 ชุดเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ 10 ชุด ถ้ามาใน 3 ตัวเลย แอดชอบ ชอบนี่ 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 ชอบเยอะเนาะ <laughs> สงสัยแอดชอบเยอะละ นี่ 4 ชุดนี้ อันนี้ลองแล้วกัน นี่นะ ถ้ามา 3 ตัว อันนี้เขียนไว้ก่อนนะ ถ้ามา 3 ตัว อันนี้ โอ้ย เลยลงมาแล้ว ปึ๊บ คู่โต๊ด บนนะ อย่างนี้แล้วกันเนาะ ถ้ามา 3 ตัวก็ในนี้นะคะ ใครชอบก็ ไปตามนี้ นี่ ใครชอบคู่โต๊ดก็ตามนี้ นี่นะคะ นี่คู่โต๊ด คู่โต๊ดบนนะ แอดเขียนผิดต้องเอาคู่โต๊ดบนลงมา อันนี้คือแอดยกตัวอย่างให้ดูเนาะ อันนี้ก็คือถ้ามา 3 ตัวบนนะ นี่นะคะทุกคน ถ้าใครชื่นชอบสูตรที่แอดนำมาฝากนี้ แอด ขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะ มันเป็นช่องใหม่ของแอด มันยังไม่มีใครเห็นเยอะเลยอะแต่ว่าช่องเดิมแอดโดนระงับไปนะ ก็นู่นแหละ ประมาณสิ้นเดือนมกราถึงสามารถกลับไปได้นะคะ <laughs> สามารถกลับไปลงคลิปได้นะ ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน งวดนี้เราจะปังๆกันแน่นอนค่ะ ลืมไปนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแอดนะคะ เข้ากลุ่ม VIP นะคะ รับเลขวงในที่คัดชุดเรียบร้อยแล้ว เข้ากลุ่ม VIP นะคะ เข้าเลขลับวงในรัฐบาลนะคะ ก็เข้าตามนี้เลยนะคะ แอดก็จะทิ้งแอดลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ สามารถนำไปแอดไลน์ได้นะคะ จะได้อะไรบ้าง ในกลุ่ม VIP นะคะ ใบดำตารางชุดเน้นนะคะ อันนี้ใบดำแตกบ่อยมากก็คือในตารางสามารถไปจับวินเข้า 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเลยนะคะ แตกดีมากงวดที่ผ่านมาเข้า 3 ตัวบน 2 ตัวบน แล้วก็ 2 ตัวล่างเลขวิ่งเข้าด้วยนะคะ เก่งมากนะคะ ชุดใบดำต่อมานะคะ แล้วก็จะได้ชุดใบแนวทางเลขเด่น 3 ตัวบน ก็มีแยกออกไปต่างหากค่ะ แล้วก็แต่ในใบดำคือรวมหมดแล้วนะคะ แต่อันนี้จะแยกออกไปอีก แล้วก็เลขเด่นบนก็คือเฉพาะบนเท่านั้นไม่มีล่างก็คือเนี่ยมันจะมีในสูตรของเลขเด่นบน แล้วก็มีเลขเด่นล่างทั้งหมด 4 ใบนะคะ อาจจะมีใบแถมก็คือใบที่ทำให้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้นะคะ แต่ให้เน้นไปที่ใบดำใบดำมาแน่นอนค่ะ ไม่บนก็ล่างไม่งั้นก็แตก 3 ตัวบน 3 ตัว แตกบ่อยมากค่ะทุกคนปีนี้เราต้องปังๆเฮงๆรวยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครอยากเข้า กลุ่มก็แอดไลน์ตามนี้เลยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ